มื้อนี้ ผมต้องมาเห็ด ตำถาดยักษ์ใส่ผาโอ่ง
คลิปนี้เหมาะสมกับผู้ชมอายุ 18 ปีขึ้นไป เพราะเนื้อหาค่อนข้างดิบเถื่อน ดูแล้วระวังหำแป๊ดกันด้วยนะฮะ
มื้อนี้ ผมต้องมาเห็ด ตำถาดยักษ์ใส่ผาโอ่ง ขั้นแรกเขาต้องตัดใบตองไปห้องผาโอ่งก่อน ก่อนเขาน่ะเอาไปห้องเขาต้องเอามาล้นไผ่ซะก่อน บัดนี้เขากะเอามาวางไว้แบบนี้เลยครับ ถึงเวลาการตำแล้วครับขั้นแรกใส่บักเพชรกับกระเทียม มีอีกครับ ผงนัว ตำได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปครับใส่บักเขือเทศลงไปครับ ซอยใส่เลยครับ บัดนี้ครับใส่บักนาวลงไปเลยครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่น้ำปลากับน้ำตาลครับ โอ้ยเมื่อย น้ำตาลครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่น้ำปลาแดกครับหรือว่าน้ำปลาร้า แล้วก็ต่อด้วยเส้นครับผม ว่าเก่งนะวะ โอ้ย สู้มันหอไปสู้มันเจ็บโคงเจ็บคอนี่สู้มันเอาคอมาเสือคนเดียวดิ เว้ย ซุ้มผีบ้านี่ เว้ยพังกูระเบ้านี่สำหรับมื้อนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับแอดไปเลยครับแอด SBB 289ครับเพิ่นมีเกม Candy Bonanza ครับเป็นเกมเลี้ยงผลไม้ครับเล่นแล้วนี่ได้เงินจริงครับแตกง่ายแตกไวครับต้องที่นี่ที่เดียวครับแอด SBB 289สมัครสมาชิกใหม่นี่ครับรับไปเลย 25% ครับบ่มีขั้นต่ำครับบ่มีขั้นต่ำ24 ชั่วโมงครับฝากไว้ถอนง่ายต้องบ่งนี่บ่งเดียวครับแอด SBB 289ครับผม โอ้ย เดี๋ยวสู้ว่ามันเป็นตาเหลนเหรอ กูว่าสิมากินทีนี้นี่
ไปเลย
มาลุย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 
อย่าเสร็จอย่าเสร็จอย่าเสร็จ เอาเลยเข้ามาเอามือเข้ามาดู
แซ่บไหมแซ่บไหม
อย่า
แซ่บขนาด โอ้มันเก่งอยู่แล้ว
เพื่อนมันเก่งเลยว่ะเพื่อน
โอ้ย
คำก็ยังเหมือนเดิมโอ้โห
ทำไมมันแซ่บ เป็นได้สูเป็นได้สู
โอ้ย
ขอบคุณนะกู กินผักแบบนี้มันยังแข็งแรง
เอากินไหมกิน กินเลย กินกินเฮ้ยยุบยุบ
เออ
โอ้ย โอ้ย
เก่งเลยนะ
มันก็แซ่บพูด
ไอ้ฝีมือระดับเหนือ
ตายไปแซ่บปะนี่โอ้ ตายเลยโอ้โห
กูเก่งโอ้ย
เป็นอะไรครับ
แซ่บใช่ปะครับ แซ่บครับ
ฟินเก่าแซ่บไปเลย
เอาขอคำใหญ่ๆครับหนึ่งนะครับ ขอไอ้แบงค์เลยครับ ขอไอ้แบงค์คำใหญ่ๆนะครับ
เอาไข่ที่มันบายเอา
ตาเหลืองเลยตาเหลืองเลย
แบบมันบลม
ไอ้แบงค์
คำใหญ่ป่ะครับ
ครับ
โอ้คำใหญ่มันคุยมาแต่พี่ดิ
โอ้โห เดินทางไกล
มับ
บ่ได้หอยต้องกินบักเฮ็ดบ่เพิ่นว่ามันอย่างแล่นเร็วต่อหอยอย่างน้อย
โอ้ยขอซุปเปอร์ปลาหมึกเลยครับไอ้ข้าวไผ่ครับ
ซุปเปอร์ปลาหมึกคำใหญ่คำใหญ่
ตาเหลืองเด้อ
ไอ้คนหล่อเลยไอ้คนหล่อ
ไอ้คนหล่อไอ้คนหล่อ
ไอ้คนหล่อครับเอาอ่อนไข่เลยครับไข่น้อยใหญ่ครับโอ้ย
โอ้ย โอ้ย ชุ่มคอละรื่นชุ่มคอละลื่น
แคบหมูนะครับ
กินอ่ะ
เอาด็อกเตอร์แคบหมู ไอ้กาลีมครับแคบหมูนะครับเอากำเลยครับกำเลยครับกำไปเลยครับ
มันหมดลมนี่
มันหมดลม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่โป่งเลยโป่งเลยเออ
กินได้
โอ้ย
โอ้ยคอยถ่ายเฮ้ยเมื่อกี้นี่คอยได้ลืมคอยยังบ่ได้กิน
ทำยังไงนะทำยังไงเนี่ยทำยังไงเนี่ย
เบิ่งการกินนะเขากินเท่าละพี่ไข่เท่าละซองหน่วยพี่เขากิน
โอ้ บ่แม่นคนมึงรุ่นนี้
นี่นอไข่เนี่ย
เจ้ากินได้ขอกันยอมรับเจ้าแล้ว
เจ้ากินได้ของกินได้บ่
เบิ่งปลาหมึกนี่ต้องหลายๆจอก
แล้ว มันอยากไหนวะเดี๋ยวมึง มันอยากไหน
คงนี่ใส่หลายๆแล้วนี่เลย เอาอย่างนี้ กินได้อีหลี
MVP MVP โอ้โห คอยแล้วว่าแบบว่า จะเป็นเบียงนี่ มาได้มวยเต็มโลกนี่ แต่มื้อนี้กัน กินก็จังเป็นเพียงขึ้นตีกันค่ะกันจ้างห้องโอกเอกกากนี่แต่ว่ามื้อนี้ก็ สุดฝีมือขนาดตามลายไปนี่ยังแซ่บแบบนี้สำหรับมื้อนี้กับผมมีเพียงไรครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดหมักหัวใจกดหากดห้ามให้ซองกระทะปิวมิวสิกแล้วก็ซองเซฟแบงค์คือเก่านะครับสำหรับมื้อนี้ก็
บายบาย
ลุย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  มึงก็อย่าเขย่ากูไรละอ่อง
มันเป็นสูตร
มันหา